อ่าสบายดีเนาะตอนนี้ก็เวลาอยู่ ประมาณห้าโมงหกโมงเนาะกำลังตื่น <laughs> มื้อนี้สิพาไปตัดผมเนาะเอออยากรู้บ่ว่าเจมส์ตัดผมอยู่ร้านใดเนาะอืมมื้อนี้สิพาไปว่าประจำที่แบบเจมส์ตัดผมประจำแม่นอยู่ร้านใดเนาะตอนนี้กำลังขี่รถออกมาเนาะนี่หน้าก็อาจจะสวยหน้าแล้วก็ออกมาเลย และแล้วเราก็มาเห็นว่ารถใครวะ อื้อหือ บังเอิญนะฮะ บังเอิญมาก บังเอิญมันก็มาร้านนี้เหมือนกัน นี่เราก็มาถึงร้านแล้ว นี่ก็คือร้านที่เจมมาตัดผมประจำก็มาที่นี่นะฮะ
คนของข้อยก็อยู่นี่
ออนแฮ แล้วก็จะมี จะมี อ่า ช่างที่แบบเจมตัดนำประจำเลยเนาะ อืม และเราก็เริ่มตัดผมกันเลย นี่ก็คือช่างที่ตัดผมให้เจมประจำนะครับ และแล้ว <laughs> เอ้าใครวะ บังเอิญก็มาเจอ มาเจอนางที่นี่ แล้วก็เอาลูกมาด้วย โอ้ย มันก็เต้นเล่นเราเล่นลองอย่างนี้แหละ เวลาเห็นนู่นว่าเขาทำอะไรป๊าป๊าของฉัน <laughs> อืม หลังจากเห็นแล้วมันก็ออกไป เฮ้ย จ่ายให้หน่อยเด้อ <laughs> อืม โอเค และแล้วเราก็ตัดผมเนาะ ช่วงที่แบบเจมตัดประจำแหละ มาตัดซ้ำบ่ได้ตัดเนาะ เกรียนออกนิดเดียว <laughs> นี่ก็ใกล้ ใกล้แล้วแล้วเนาะ ก็มาเล็มอีกนิดนึง อืม และแล้วก็ใกล้เสร็จแล้วเนาะ ก็ยังบ่แล้วอยู่เนาะ อืม หลังจากนี้ อ่า ตัดตัดเกรียนไปแล้วแล้ว แล้วก็ไปสระผมเนาะ ตอนนี้ก็หลังจากที่ตัดแล้วเราก็ต้องได้มาสระผมก่อนเนาะ เพิ่นก็สระสระนวดนวดให้มีแรงเดะเวลาสระเนาะ เพิ่นก็สระแล้วก็นวดให้คักแน่ สะอาดออกไปหล่อออกไปเลย <laughs> อืม แล้วเจมมักให้เขาเจ้าสระแล้วก็นวดให้มีแรงดี หลังจากแล้วก็มาเป่า อืม นี่ก็คือตัดผมนะฮะ เสร็จแล้วก็จะมีพนักงานไปสระผมให้ นี่ เบาหัวยุ่ง <laughs> เบาหัวเลยตัดผมออกก็ได้ นี่หลังจากนี้ก็เสร็จแล้ว นี่ทรงที่ได้ก็ประมาณนี้เนาะ นี่แหละประมาณนี้แหละ ตัดก็คือบ่ได้ตัดเนาะทรงผมเนาะ อ่ะผู้ใดอยากตัดก็มาตัดนำเพิ่นได้เด้อ อยู่ออนแฮเนาะ บ๊ายบาย